นี่คือศิลปินส่วนหนึ่งที่ออกสู่หน้าเวทีการแสดงครับ มอบความสุขให้กับที่รับชมนักนิยมลิเกไทย จ้า ยิ้มหน่อยจ้าหนุ่มๆสาวๆจ้า เชิญจ้า
เผลอไปปีเดียวคนอื่นมากดเล่นคอร์สเพี้ยนหมดนะครับ ตอนนี้ผมตั้งกลับมาให้ใหม่หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเซตเสียงก่อนนะครับ เซตเพลงก่อนแล้วค่อยไปเซตพวกไมค์นะครับ อยู่กับหนุ่มไร้แอนด์ซาวคลองสามวา วันนี้เป็นลิเก นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอเซตระบบสักแป๊บหนึ่งก่อน อ่ะ ผมปรับเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องมีเครื่องมือวัดใดๆ นอกจากหูตัวเองเนี่ยแหละครับ ตอนนี้ใช้คอร์สตัวนี้นะครับ สามทาง ยิงเข้าแรมซ่านะครับ นี่แล้วก็ไต่เข้ามา อ่ะ
การแสดงของนางเอก ในใจท่านผู้ชมครับนางเอกปริญญาตรีน้องยุยี่ธีรดา จะส่งมอบความสุขให้กับมิตรรักนักชมได้ รับฟังการบรรเลงเพลงโหมโรงเข้าสู่อุทยานการบรรเลงวงดนตรีภาคประจำทีมงาน สอเจริญศิลป์บรรเลงเพลงโหมโรงได้ณช่วงโอกาสนี้เลยครับท่าน ลูกขอกราบก้ม
นะครับ ผมก็ทำการเซตระบบเสียงทั้งหมดนะครับ
พนมกร ไหว้
ตามนี้เรียบร้อยแล้ว
ที่นอนที่อยู่ไกล
อันนี้ลิเกนะครับ
ลิ้วฟ้า
อันนี้เราเซตเสียงให้เขาหมดแล้ว แล้วก็เซตเสียงไมค์ให้เขาหมดแล้ว เอฟเฟกต์ให้หมดแล้ว อ่า เรียบร้อยแล้วผมก็เช็คสัญญาณหมดแล้ว อ่า ไปฟังกัน สนใจก็หนึ่งซาวโปรนครปฐมครับ กับทีมงานหนุ่มไลท์แอนด์ซาวคลองสามวาครับ
ขอบพระคุณท่านอีกสักหนึ่งคณะเปิดใจต้อนรับเปิดใจให้กว้าง ต้อนรับยุยี่พิรดาไว้เป็นบุตรคนสุดท้องน้องคนสุดท้าย ขอให้เป็นลูกของท่านหลานของคุณนางเอกในใจอีกสักหนึ่งคนครับมอบความพิรมสำราญให้กับท่านผู้ชมในค่ำคืนวันนี้ นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเดี๋ยวช่วงนี้ฟังเพลงเพราะๆจากดีเจรูปหล่อเราสักสองผลงานเพลงเพื่อเตรียมความพร้อมของศิลปิน เราจะส่งศิลปินส่วนหนึ่งไปไร่รำ นะครับที่ หน้าพระอุโบสถหลังจากนั้นแล้วขึ้นมาไล่ลำด้านหน้าเวทีและชมการแสดงทันทีครับ เชิญครับรับฟังเพลงเพราะจากดีเจรูปหล่อ นะครับ
ชื่อเสียงลือไกลวัดไทยรามัน มีชื่อเรียกขานวัดเป็นทองโสภาราม วัดตามวิถี ประเพณีชาวมอญโบราณ ร่วมกันสืบสาน ตำนานประเพณีไทย ชื่อวัดเป็นทองโด่งดังไปไกล ผู้คนมากหลายหลั่งไหลด้วยใจ ศรัทธา หลวงปู่ขาวศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อทองช่วยเป่าคาถา ทุกคนที่มา ได้สม ดังใจ ท่านพระครู ชื่อเสียงลือไกล วัดไทยรามัน มีชื่อเรียกขาน วัดเป็นทองโส ภาราม
ขอเสียงมือให้กับทีมงานการแสดงสักครั้งในกำลังใจครับ
วัดตามวิถี
นางเอกยู่ยี่ธีรดาครับ นางเอกปริญญาโท น้องรับใช้สู่สายตาที่รักนักชมครับ รับบทบาทเป็น My Name is น้ำค้าง โบราณว่าไว้ครับ ดูช้างต้องดูหน้าหนาวถ้าดูสาวต้องดูหน้าร้อน สาวแห่งบ้านทุ่งลุยลายครับ ที่หน้าตาสวยสดใส น้ำค้างสวยที่สุดในหมู่บ้าน
หวัดด
พร้อมีด้วยดาวตลก
สาวบ้านทุ่งลุยลายบ้านนอกจะสวยแบบนี้แหละค่ะ
ดาวตลกลูกครึ่งครับท่านผู้ชม น้องแพมเพิร์ดออกรับใช้ท่านผู้ชมครับ ดาวตลกฝ่ายหญิง
โฆษณารักเชียว
นางเอกยุยี่พิรดาออกรับใช้ตั้งแต่ฉากนี้เป็นต้นไปยังจบในท้องเรื่อง รับบทบาทเป็นสาวแห่งบรรทุกลุยลายครับ น้ำค้าง น้องแพมเพิร์ดรับบทบาทเป็นน้ำจิ้ม
บ้านทุ่ง ลอยลอยใครๆก็รู้ น้ำค้าง สวยรู้ราดลอน แต่ ไม่บรรเจิด เพราะเราเกิดมา จน ชีวิต สับสน สุดซึ้ง เป็นสาวไทยกลายถิ่นเห็นแต่ พื้นดินกันดาร มีแต่พงไพร สายไฟไม่ผ่านลงชนประทานและไม่ถึง อยากเห็นสีแสง อยากแต่งตัวสวย อยากมีผัวรวยหรูหรา อยากให้โลกระบือ ลงหนังสือดาราแล้วถ่ายรูปลงหน้า ปกหนึ่ง อยากเป็นดาราใคร อย่ามารั้ง น้ำค้าง จะดัง อย่าดึง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวแป้งทองด้วยนะคะ คนเยอะมากเลย ยังสดยังใส ยังไรเดียงสา กะโหลกกรา น่ารัก จะไปทางไหนใครๆก็ทักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าฉันน่ารัก สลวย เลิศรำงามจังเลยเกิดมายังไม่เคยโดน
อะ
ใคร
อะไร ตกใจหมด
ยุยี่พิรดาไม่เล่นจามค่ะ
แม่เขานั่งใจหาย กราบขอบพระคุณนะคะท่านเจ้าอาวาสพระครูสถิตธรรมานุศาสตร์ด้วยนะคะแล้วก็ ขอบคุณคณะกรรมการวัดขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่มานั่งชมลิเกในวันนี้นะคะหนูยังเป็นน้องใหม่มาทำการแสดงที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ชายด้วยนะคะพี่หนุ่มไลท์แอนด์ซาวด์นะคะเอ่อคลองสามวานะคะ
ใช่ค่ะคลองสามวา
นั่งชมให้จบเรื่องทำการแสดงนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะนางเอกหมอทำขวัญหากใครมีงานทำขวัญนาคหรือว่าอยากจะติดต่อลิเกก็ติดต่อได้นะคะติดต่อที่พี่หนุ่มไลท์แอนด์ซาวด์ก็ได้นะคะ
ยูยี่ธีรดาไม่แพงค่ะแม่
เท่าไหร่
หมื่นเก้าข้าวไม่ต้องเลี้ยง
ฉันเองนะคะมีชื่อว่าน้ำค้าง น้ำค้างนะมีพี่ชายชื่อว่าพี่เอกคลาม แม่น่ะชื่อแม่คล้อยถ้าพูดถึงพี่เอกคลามแล้วก็น้ำค้างนี่มันขัดหูขัดตาขัดใจอยู่ตลอดรู้หรือไม่ว่าพี่เอกคลามเนี่ยชอบบังคับน้ำค้างให้น้ำค้างเนี่ยไปกวาดบ้านถูบ้านไปซักผ้ามันจะได้ยังไงล่ะพี่ดูสิ
ใช่ มือไม้ก็จะพังหมดเดี๋ยว
นี่ ถ้าฉันมือไม้พังแล้วฉันไม่สวยเนี่ยแล้วน้ำค้างจะมีผัวกับเขาได้ยังไงเล่า
นั่นนะสิและเราเป็นสาวบ้านนอกถ้าเกิดว่าเราไม่สวยแล้วใครจะมามองเราจริงไหม
ใช่คุณแม่รู้ไหมคะว่าอนาคตน้ำค้างเนี่ยน้ำค้างเนี่ยจะต้องเป็นคนรวยเพราะว่าอะไรไหมคะเพราะว่าน้ำค้างเนี่ยจะได้ผัวที่คลองสามวานี่แหละค่ะ
อีกครั้งก็พูดไปฝันลมๆแรงๆเราอยู่บ้านนอกใครจะมามองเรา
วัดแป้นทองผู้ชายเยอะแยะ
อ้าวงั้นไปเลยไปไป
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าน้ำค้างเนี่ยไฟสูงค่ะคุณแม่ต่อไปน้ำค้างไม่ต้องลำบากลำบนน้ำค้างเนี่ยคิดจะมีผัวรวยอย่างน้อยเนี่ย ชีวิตของน้ำค้างก็จะได้ไม่ต้องมาอดอดอยากอยากแบบนี้
ในเมื่ออยากมีผัวรวยใช่ไหมเขาว่าวัดแป้นทองอ่ะมีงานไปเที่ยวกันไหม
จริงเหรอ
มีลิเกยุยี่ธีรดา
ไปสิ
น้ำค้างอยากเป็นนางเอกลิเกไหม
ไป
อ้าวไปเราไปสมัครเป็นลิเกกันดีกว่า
และแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงหวังว่าจะไปเที่ยว งานวัดแป้นทองครับ
แต่งตัวแต่เช้า ตัวเราไม่ช้า น้ำค้างมุ่งหน้า เลยนั้น ไป กันเป็นกลุ่ม ว่าหนุ่มสาวคุยกันแต่งตัวแข็งขัน ขังคลึง จะหนี